เดี๋ยวก่อน เอาไหมเอาไหมเอาขาวหมดจดอ่ะ
ยงนั่ง ยงนั่ง
เขียนลงหน้าเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยงนั่ง
อ่ะ
ยงนั่ง
อ่ะเขียนเขียนอ่ะ
ยงนั่ง
ลงนางอ่ะเขียนเขียนเลย N A N G นาง เอาหลงถา A T H A ถาเก่งมากลงสูง S S O M เก่งมากใครแฮมใครแฮมนะ ใครแฮมอะโล หลง
ยง
หลงหุง
ยงหู
H
ยงสูง
O N G เก่งมากอ่ะเขียนชื่อมนุษย์ เขียนนี่นะนี่นะนี่อ่ะเขียนชื่อมนุษย์ นุช
ยงน้อย
ลงน้อยอ๋อลืมลงน้อยอ่ะ N O Y เก่งมากอ่ะใครแฮมใครแฮม
เออ
ใครแฮมลูก นี่อย่า
เออ